เร็ว ตกแล้ว ดันไปข้างหน้า เร็ว ตกแล้วเนี่ย ตกแล้ว ไปทางโน้น ไปทางไหนล่ะ โอ้โห เอาใหม่ ขับใหม่ ไป ไปดิ ดันไป ไป บรูน ไป ดันไป บรูน ไป เฮ้ย ชนแล้วนะ ชนแล้ว เอาไป ถอยหลัง ขี่มาดีๆ เอ้ย เอ้ย รถชน เอ้ย มาร์ติน เอ้ย ตกแล้ว ตกเลย เออ ไปใหม่เร็ว ดันไปใหม่ โอ้ย ตกแล้วเนี่ย ตกแล้ว ตกแล้ว บรูน ไป ดันไป เฮ้ย อะไร หันหน้ามา มาร์ติน หันหน้ามา เฮ้ย ไปเร็ว ไป ไป จับดีๆ นะ ไป ถึงแล้ว เออ มา มา เอ้ย เอ้ย พอแล้ว พอ ดันมา มาร์ติน ดันมา เฮ้ย ดันมาเร็ว ดันมา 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 เฮ้ย ชนเลย ชนเลย โอ้โห ไป ไป ดันไป ดันมาเร็ว ดันมา ดันมาเร็วๆ ดันมาเร็วๆ เออ มาร์ติน ดันมา ดันมา ดันมาเร็ว ดันมา ดันมาเร็ว เฮ้ย ไปไหน เดี๋ยว กลับมาก่อน ห้ามไปทางนี้ ห้ามไป ห้ามไปทางนี้ ห้ามไป ไปอย่างงี้ เออ หมูเด้ง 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 จะชวนจะไปฉึกกระชากปูนปูน ฉึกกระชากปูนปูน น่าสบอารมณ์ป้าจอย จะชวนจะไปฉึกกระชากปูนปูน ฉึกกระชากปูนปูน